อุปกรณ์ชุดนี้เป็น อุปกรณ์ที่ใช้สาธิตหลักการทำงานของมอเตอร์ซิงโครนัส แบบจำลองทางกลนี้ประกอบด้วยสองส่วนนะครับส่วนทางด้านซ้ายมือผมนี่ก็จะเป็นแกนอลูมิเนียมนะครับซึ่งจะมีแม่เหล็กถาวร ติดอยู่นะครับก็จะมีขั้วเหนือและขั้วใต้ นะครับโดยแกนของอลูมิเนียมนี้นะครับหรือแกนแม่เหล็กนี้ก็จะต่อแกนหมุนทางด้านซ้ายมือก็จะมีมือหมุน เมื่อผมเอามือเอามือหมุนนะครับ ชิ้นส่วนนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับสนามแม่เหล็กหมุนนะครับในมอเตอร์ ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นแกนอลูมิเนียมเช่นเดียวกันแล้วก็มีแม่เหล็กถาวรติดอยู่นะครับก็มีขั้วเหนือกับขั้วใต้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย แกนด้านนี้นะครับจะต่อกับเพลาซึ่งเราอาจจะนำ การแรงหมุนนี้นะครับไปใช้งานนะฮะอย่างที่ผมได้แนะนำไปครับว่าเราสามารถจะนำไปใช้เป็นพัดลมหรือกังหันวิทย์น้ำหรือปั๊มน้ำก็ได้นะครับ ต่อไปผมจะสาธิตการทำงานของมอเตอร์ซิงโครนัสนะครับโดยที่สร้างสนามแม่เหล็กหมุนขึ้นนะครับ ผมจะสร้างสนามแม่เหล็กหมุนขึ้นโดยหมุนแกนทางด้านซ้ายมือนี้นะครับให้มันหมุนอย่างรวดเร็วนะครับ กรุณาสังเกตปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าขณะที่ องค์ประกอบที่เป็นแม่เหล็กถาวรทางด้านขวามืออยู่นิ่งนั้น แล้วผมสร้างสนามแม่เหล็กหมุนอย่างทันทีทันใด นะครับ จะ ไม่มีการหมุนเกิดขึ้นนะครับ ก็หมายความว่าอุปกรณ์ชุดนี้เนี่ยหรือมอเตอร์ชนิดนี้จะไม่สามารถทำงานได้ ในขณะที่ความเร็ว ของตัวโรเตอร์นะครับหรือทางด้านขวามือนี้อยู่นิ่งและความเร็วของอุปของสนามแม่เหล็กหมุนมีค่าสูง ต่อไปนะครับ ผมจะค่อยๆหมุนนะฮะ สนามแม่เหล็กหมุนนี้ใหม่นะครับโดยที่หมุนช้าลง ดูใหม่อีกทีนะครับ จากการสาธิตเช่นนี้ก็จะแสดงให้เห็นได้ว่า ในการเพื่อจะให้มอเตอร์ซิงโครนัสทำงานได้นั้นเนี่ยนะครับในช่วงเริ่มต้นนะครับเราต้องทำให้ความเร็วของทั้งสองส่วนนี้เท่ากันซะก่อนนะครับหมายความว่าถ้าตัว แม่เหล็กถาวรอยู่กับที่นะครับเราก็ต้องหมุนสนามแม่เหล็กหมุนช้าๆนะครับจนกระทั่งให้เกิดการล็อกเข้ากัน นะครับระหว่างขั้วแม่เหล็กที่ตรงข้ามกัน พอหลังจากนั้นแล้วนะครับเมื่อเราเพิ่มความเร็วขึ้น ชิ้นส่วนทั้งสองนะครับหรือสนามแม่เหล็กสนามแม่เหล็กหมุนกับแม่เหล็กถาวร ก็จะหมุนตามกันไป ด้วยความเร็วที่เท่ากันเสมอนะครับไม่ว่าสนามแม่เหล็กหมุนจะมีความเร็วเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ตัว แม่เหล็กถาวรที่หมุนตามก็จะมีความเร็วเท่ากัน นะครับ ความหมายของการทำงานเช่นนี้เนี่ยเป็นที่มาของคำว่าซิงโครนัสคำว่าซิงโครนัสมาจากศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับแปลว่าไปด้วยกัน ดังนั้น มอเตอร์ซิงโครนัสจึง มีความเร็วของตัวหมุนนะครับเท่ากับความเร็วของสนามแม่เหล็กหมุนเสมอ ถ้าเราจะเปรียบเทียบนะครับการทำงานของมอเตอร์ซิงโครนัสกับ มอเตอร์เหนี่ยวนำนะครับซึ่ง จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าในการทำงานของมอเตอร์เหนี่ยวนำนั้นเนี่ย เราทำงานโดยที่ความเร็วไม่เท่ากัน นะฮะ โดยที่จานอยู่กับที่นะครับเราหมุนสนามแม่เหล็กหมุนอย่างรวดเร็วจานก็จะหมุนตามมานะครับแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ซิงโครนัสแล้วการกระทำเช่นนั้นเนี่ย จะทำให้ ไม่สามารถทำงานได้ ครั้งนะครับ นี่คือความแตกต่างของมอเตอร์สองชนิดนะฮะที่ ทำงานโดยสนามแม่เหล็กหมุนเหมือนกัน นะครับแต่ในมอเตอร์เหนี่ยวนำนั้นตัวหมุนนะครับทำจากจานทองแดงหรือวงจรทองแดงที่เป็นวงจรปิด แต่มอเตอร์ซิงโครนัสนั้น ทางโรเตอร์นะครับจะเป็น แม่เหล็กถาวรหรือเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งสร้างโดยกระแสไฟฟ้ากระแสตรงนะครับเพื่อมีขั้วแม่เหล็ก ครับ